สนับสนุนการทำข่าวโดย เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ให้มากกว่าเงินฝาก โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาที นายประวิน ชวนิประสาท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดงาน Open House เปิดบ้านรับน้อง ณ วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายพีรพล ภูลทวี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองกล่าวว่า สืบเนื่องจากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ให้เพิ่มสัดส่วนการเรียนการสอนสายอาชีพตามความต้องการของตลาดแรงงาน เพื่อรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมในสาขาต่างๆจำนวนมาก แต่กลับไม่มีกำลังคนป้อนภาคอุตสาหกรรม เพราะเยาวชนส่วนใหญ่จะเลือกศึกษาต่อสายสามัญมากกว่าสายวิชาชีพ วิทยาลัยเทคนิคอ่างทองจึงได้สนองนโยบายดังกล่าว โดยการจัดงานเปิดบ้านรับน้อง เพื่อเป็นการแสดงศักยภาพด้านวิชาการของวิทยาลัย และเพิ่มจำนวนผู้เรียนสายอาชีพ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง แก่เยาวชนทั้งภายในและภายนอกอีกด้วย สำหรับกิจกรรมในงานประกอบไปด้วย การจัดนิทรรศการ การแสดงผลงานของนักเรียนนักศึกษา การแข่งขันการทำอาหาร และประดิษฐ์ดอกไม้ นอกจากนี้ยังมีการแสดงบนเวที รวมไปถึงการเดินแฟชั่นโชว์ ซึ่งเสื้อผ้าออกแบบและตัดเย็บ โดยนักเรียนนักศึกษาของทางวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองเอง ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติ อัยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน